สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้เวลามาทำดาวินชี max แล้วนะครับ โอ้โห หลังจากที่เก็บมาอย่างยาวนานนะครับ นี่ผมยัดเลย ผมมีหลุยเยอะมาก เพราะว่าผมไปฟาร์มไอเอ็ดเวิร์ดนะครับ แล้วออกยากออกเย็นจริงๆนะ เพิ่งฟาร์มมาตั้งนาน เพิ่งได้แค่ไม่กี่ตัวเองมั้งนะครับ ไอ้หลุยนี่คือได้มาเยอะมากนะครับ นี่ ในที่สุด มันก็จะ max แล้ว หลังจากที่พยายามมาอย่างหลายวัน ถือว่าได้เอาหลุยออกจากคลังมาด้วยจริงๆผมกะว่าจะเอาหลุยมาทำเป็นเจ็ดดาวอยู่ แต่ว่าไงก็น่าจะมีเกินนะ มีเยอะมาก ถือว่ามาละลายนิดหน่อยไม่น่าเป็นไร โอเค แม็กแล้ว ผมมองว่าดาวินชีเชล่าอัลตร้าก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเชล่าไฮเปอร์นะ มันเปลือง cooldown อะ cooldown ก็อยู่ที่สี่วิเองนะครับ เฮ้ย ปกติมัน สี่จุดห้า ดิ เฮ้ย ทำไมตัวนี้มัน แปด เป็นตัวเก่ามั้ง ตัวเก่า cooldown เร็วอยู่เนี่ย ปกติอ่ะ มันต้อง สี่จุดห้า นะ เพราะว่าปกติร่าง ultra ถ้าไม่ max มัน เก้า ไง ถ้า max มันหารครึ่ง แสดงว่าอันเนี้ยร่าง ultra แปด ไม่ค่อยได้สังเกตเลย <laughs> แต่ถ้าเป็นตัวปกติมันจะ สี่จุดห้า นะเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันมั้ง หกจุดห้า เออ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เก้า วิ แม็กก็หารครึ่งก็ สี่จุดห้า ดาวินชีสี่ นี่ ตอนนี้ผมมีแม็กสามตัว ลั่นลั่นมาเทสสิ ไหนทำแม็กแล้วก็อยากมาเทสกันบ้าง ไป นี่ นี่ skill เบิล skill เบิล skill เบิล นี่ skill เบิล skill เบิล กรอบแล้ว skill เบิล เนี่ยผมว่าถ้า cooldown มันน้อยใช้ skill เบิลก็โอเคนะ แต่ส่วนตัวผมก็มองว่าลด cooldown น่าจะโอเคกว่า อืม เดี๋ยวต้องลองดูว่าผมจะโยกดีไหม ว่าผมจะโยกเอ่อ เกียร์ลด cooldown มาให้ดีไหมลดมันลดได้ประมาณวิหนึ่งอะ มันอันไหนมันจะ Impact มากกว่าผมว่าใส่นี้ไปก่อนก็ได้ยังขี้เกียจโยกด้วย โอ้ยทีมตั้งรับโดนยับ โอเคมา สี่ตัว รอทำไอ้โคนี่สายไหม โอ้โห รถเข็นไก่อะไรครับเนี่ย เออแต่ก็บ้าอมตะมาสวย ถ้าเขามีบ้าอมตะนี่ผมน่าจะหยาบกว่านี้นะ อย่างน้อยเราก๊อปมาบ้าอมตะได้ <laughs> แต่คือผมอยากได้บ้าอมตะมากเลยผมจะเอามาแทนไอ้แซลลี่นะ ไอ้แซลลี่เนี่ย ผมว่าแซลลี่มัน ทับทางกับผมเกิน คือน้ำสามอ่ะ คือถ้าทีมผมไม่ค่อยมีน้ำอ่ะเออแซลลี่ก็เก็บไว้ใช้ได้อยู่ แต่มันตอนนี้มันทับทางกันเยอะแล้วครับ ดาวินชีก็ฮิลได้นะ ทางเกาะเลือดได้ด้วย เดี๋ยวให้ดู นี่ เพิ่มพลังชีวิตเห็นไหมสร้างเกาะเลือดเนี่ยแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตฮิลก็ฮิลได้นะ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับใช่ไหมแต่ไม่มีสร้างเกาะเลือดนะ buff ก็ buff ผมว่าสู้ดาวินชีไม่ได้นะดาวินชียัง buff ต้า skill ได้อะผมว่า buff ดาวินชีโอเคกว่านะ อืม แต่เสียดายอยู่ถ้า buff หน้าป้อมน่าจะดีกว่านี้ แต่นี้ buff ตอนตำแหน่ง สวยนี่ก็ ต้องเข้าใจด้วยนะว่าเป็นตัวฟรีอะเนาะเราก็ต้องทำใจนิดนึง ถ้าผมได้ข้อมูลดุริยางหรือคนที่นักเรียนเนี่ยผมก็ ค่อนข้างมั่นใจว่าผมจะเอาไอ้แซลลี่ออกแล้วก็เอาไอ้มูลดุริยางเข้าเลยนะ <laughs> แต่ตอนนี้คือ ทีมมันมีตัวอยู่แค่นี้นะครับต้อง รอผมไปเปิดบอสมืดก่อน แล้วผมมาตีทีมไหนครับเนี่ย แล้วผมตีทีมอะไรของผมครับเนี่ย โอ้โห ทีมอะไรไม่รู้เก้าดวงเก้าดาวเต็มไปหมดแล้วผมจะสู้ยังไงครับเนี่ย แล้วผมสู้ได้ด้วยเหรอ ถามจริงๆ เก้าดาวขนาดนี้ โอ้โห เสียดายบัญชีผมก๊อปไป นี่เป็นไงสองตัวแบก เนี่ยผม ไอ้ไอ้ใช้ห้าตัวเนี่ยมันจะแพ้อยู่ห้าวิอะ แต่สยองอะดิ เจอผมไป แล้วผมตบยับแค่นั้น ดาวินชีแม็กมันก็ตึง มันก็ตึงออกมานะ เวอร์นะ ผมตีเลย ผมไม่สน ซ่อนเล่นแล้วไง ใครแคร์ ผมไหวทุกตี้ มาดิ มาดิ ผมไหวหมดอะ นี่เขาพามาก่อน นี่ก็สยอง อีโก้ไม่มี อีโก้ผมไม่หนาด้วย ผมใช้หมด ไอทงไอเทม ไอเทมมีไว้ใช้ฮะ นี่แล้วก๊อปมาเรื่อยๆ ก๊อปได้เรื่อยๆ เนี่ยสองตัวนี้ผมน่าจะใช้ไปอีกนานนะ ดูจากทรงแล้ว กว่าจะมีตัวมาแทนก็น่าจะหลาย น่าจะเป็นปีอยู่อะ แต่ซารี่เนี่ยน่าจะตกกระป๋องเร็วสุดละ ถ้าจะหลุดทีมก็น่าจะซารี่หลุดก่อนเพื่อนเลย ทองสองแล้วเว้ย ที่ผมก็แอบคิดนะผมอยากไป ทองสามทองสองอะ แต่ด้วยสภาพทีมตอนนี้มันยังไม่ไหวนะ คือผมถ้าผมได้บอสมืดมาเนี่ยอาจจะไหวอยู่ อาจจะไปเพชรหนึ่งได้อยู่ ถ้าแบบว่าซื้อขนนะ อาจจะต้องรีทีมเยอะหน่อย ผมว่าอาจจะขึ้นได้ แต่อาจจะยืนไม่อยู่ อาจจะตกมา จะได้ขึ้นได้อยู่ แต่ขั้นแรกคือต้องมีบอสมืด แค่นั้นเลย แต่ผมอยากให้มีแสงมืดแบบสุ่มเหมือนครั้งที่แล้วอีกอะ แจ่มมากเลยนะ ที่มีสุ่มอะ แล้ว ไอ ดี ลองๆเงี้ยได้สล็อตได้บาล็อกอะไรอย่างงี้นะ ผมว่ามันช่วยได้เยอะ ถึงมันจะมีตัวเกลือด้วยอะ แต่ก็ เป็น เขาเรียกว่าไงนะ เป็น เป็นการแจกที่ดีแล้วกันสำหรับ การแจกของเกม ดีสุดละ ผมมองว่าเป็นการแจกที่ดีสุดละ ตั้งแต่เกมแจกมา เกียร์เจ็ดดาวกับเกียร์แปดดาวยังเทียบไม่ติดนะ ผมบอกเลย แจกเกียร์อะไรอัพเออะไรอะ เกียร์ฟรีของตัวเกมอะ ผมว่าเทียบไม่ได้กับไอ้กล่องนี้นะ ไอ้กล่องเลือก ไม่ใช่ไอ้กล่องสุ่มตัวแสงมืดอะ คือถ้ามันได้ตัวที่ดีๆอย่างสล็อตหรือว่าบาวด็อกหรือว่า ตัวแบกอะ มันก็ ยกระดับ ไอ ดี เลยอะ แต่มันก็ต้องพึ่งดวงด้วยนะ ถ้าคุณได้มูลหมอดูก็ รีบเลย ถ้าได้หนอนแสงก็ยังพอมาใช้ได้นะผมว่า ไม่แย่ โอ้โอ้โอ้ สูตรเดิมเลย สูตรรูเตี๋ยวอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดาวินชีไม่ทันก๊อป อย่างนี้ อย่างนี้บอทโหดขนาดนี้ก็รอดยากเลยแหละ โอ้โห อะไรครับเนี่ย พัดอัดเสร็จอมตะอีก โอ้ ยอมก็ได้ครับพี่ เรียบร้อย สำหรับดาวินชี ว่าโอเคนะ ตอนนี้ก็ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวรอเดือนหน้า รอดูเลย ของพร้อมทำ ขาดแค่ รีเดือน แค่นั้นเลยนี่ นี่ รีเดือน รีก็ได้อีกสองตัว จะได้ประหยัดกบมุกบแดงนะ เพราะว่ากบแดงอ่ะ มันค่อนข้างหายากเนาะ เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณจะเอามาหลอมมันเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย คุณจำเป็นต้องมีกบแดงค่อนข้างเยอะ นะครับ เพื่อที่เราจะแลกกบแดงได้ ให้กบม่วงได้ทุกรอบนะครับ เพราะงั้นก็แนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามอย่า เขาเรียกว่าไง อย่าใช้ ไอ้ กบแดงสุรุ่ยสุร่าย เออ เก็บไว้บ้างนะครับ มันจำเป็น โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ มา อัปเดต พร้อมกับรีวิวเจ้าดาวินชีนะครับ ถือว่าโอเคนะ ถือว่าผมปั้นขึ้นมาก็ใช้งานดีนะครับ เป็นตัวแบกอีกตัวหนึ่งได้เลยนะ ถ้าใครที่ตัดสินใจว่าจะปั้นแม็กดีไหม ผมว่าก็ปั้นได้นะ สำหรับลีกล่างๆ มันเอามาใช้ก่อนได้ แต่ว่าถ้าคุณขึ้นไปลีกประมาณแบบเพชรหนึ่งแล้วเพชรสองแล้วอย่างเงี้ย ผมไม่แนะนำให้ปั้นแม็กแล้วนะ ถ้าเป็นลีกล่างๆอยู่อย่างพวกทองสองทองหนึ่งเงี้ยเพชรสามอย่างเงี้ย ผมมองว่าลีกประมาณเนี้ยดาวินชีมันแบกได้ดี นะครับ แต่ถ้าลีกสูงๆอ่ะมันไม่ทันได้กอล์ฟอ่ะมันตายก่อนนะครับ เออแต่เมื่อกี้อย่างที่ผมเห็นไหมว่าคือยังไม่ทันได้กอล์ฟเลยนะครับ ตายก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันเจอทีมที่ตึงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องพึ่งทีมรอบข้างนั่นแหละ ทีมรอบข้างของอาจจะไม่ค่อยตึงนะ อืม แต่ก็นั่นแหละ เดี๋ยวที่ผมลองใช้แล้วก็ แนะนำว่าประมาณนั้นเลย แล้วแต่ทุกคนจะตัดสินใจได้เลยนะครับ ต้องดูที่เกียร์ของทุกคนด้วยว่าเกียร์ถึงพอที่จะช่วยได้ไหมนะครับ ถ้าเกียร์ถึงผมมองว่าเพชรสองก็ปั้นแม็กได้นะ แต่ว่าเพชรหนึ่งผมไม่แนะนำละถึงเกียร์ถึงก็เถอะ เพชรหนึ่งขึ้นไปเนี่ยผมมองว่า ไปปั้นตัวอื่นดีกว่า โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์เลยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ